สมาชิกครับ อันนี้คณะกรรมาธิการเข้าประจำที่เรียบร้อยนะครับต่อไปผมขอเรียนเชิญ ท่านประธานคณะกรรมาธิการหรือผู้แทนได้แถลงต่อไปครับ
กราบเรียนประธานวุฒิสภา กับผมพลตำรวจตรี ฉัตรวรรษ แสงเพชร ประธานคณะกรรมาธิการร่วมกัน เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ว่าโดยการออกเสียงประชามติ ฉบับที่พ.ศ.ขอรายงานต่อที่ประชุมวุฒิสภาดังนี้ ตามที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ 26 ปีที่ 2 ครั้งที่ 30 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 วันพุธที่ 9 ตุลาคม 2567 และที่ประชุมวุฒิสภา ครั้งที่ 18 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2567 ได้ลงมติตั้งบุคคลสภาละ 14 คน ประกอบเป็นคณะกรรมาธิการร่วมกัน เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ว่าโดยการออกเสียงประชามติฉบับที่พ.ศ.ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา 137 อนุ 3 นั้น บัดนี้ คณะกรรมาธิการร่วมกัน ได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเสร็จแล้ว โดยปรากฏผลการพิจารณาดังนี้ ร่างมาตรา 7 แก้ไขมาตรา 13 แห่งร่างพระราชบัญญัติว่าโดยการออกเสียงประชามติฉบับที่พ.ศ.คณะกรรมาธิการร่วมกันพิจารณาแล้ว มีมติเห็นชอบตามร่างของวุฒิสภา รายละเอียดปรากฏตามรายงานของคณะกรรมาธิการร่วมกันที่ได้นำเสนอต่อที่ประชุมวุฒิสภาแล้วขอบคุณครับ
ครับ